วันนี้ทำ banana muffin choc chip honey มันต้องเรียง honey banana choc chip muffin หรือว่า honey choc chip banana muffin เอาแปลเป็นไทยก็คือเป็นมัฟฟินกล้วยหอม choc chip ใส่น้ำผึ้งด้วย แค่นั้นเองทำง่ายไม่มีอะไรเลยค่ะ อุปกรณ์ก็น้อยล้างจานน้อยมากกะละมังอันหนึ่งแล้วก็ที่ตีหนึ่งอัน ก็ที่บดกล้วย ถ้าไม่ใช้ที่บดกล้วยก็ใช้ส้อมยังได้เลย แต่ว่ามีที่บดกล้วยก็ใช้ที่บดกล้วย เดี๋ยววันนี้จะทำเร็วๆ แป๊บเดียวเสร็จ เร็วจริงๆ ไม่ได้โกหก เร็วมาก เร็วมากๆ ชวาเสร็จแล้วนะคะ มัฟฟินกล้วยหอมของหยก วางได้แป๊บเดียวแม่ยกไปแจกบ้านข้างๆ นี่ ใส่ได้ หอม อ่ามันเป็นเค้กประเภทว่า กินพรุ่งนี้อร่อยกว่าวันนี้ กินวันนี้ก็ได้ แต่ว่ากินพรุ่งนี้อร่อยกว่า คือแช่ตู้เย็นไว้ให้มันแบบฉ่ำๆ ให้แบบว่าแป้งกับกล้วยกับยางกล้วยกับอะไรมันซึมๆเข้าไปหน่อย แล้วมันก็จะอร่อยกว่าวันนี้ แต่โดยมากแล้วรู้สึกไม่ไม่ค่อยอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่รู้